สวัสดีปีสองพันหกสิบแปดครับวันที่สองครับ พามาดูคูโบต้านะครับคันนี้เป็นรถตีเทิร์นครับ เราใช้ในไทยแล้วนะครับ แอล สองหกศูนย์สอง ครับ แบบนี้เลยหลังคาผมใส่ให้ใหม่นะครับ หลังคาใหม่ครับ ยางสวยซี่เส้นครับ เป็นยี่สิบหกแรงซี่สูบนะครับ แบบนี้ครับ ครับเป็นเครื่องสี่สูบยี่สิบหกแรงครับเพลาเดียวครับ สี่เกียร์เดินหน้าครับ ตัวนี้ ยังดีนะครับยังดี ลูกค้าใช้มาดีครับบันหลังก็ดี ยันไว้หมดนะครับแต่ก็บันหลังไม่มีผุ ไม่มีผุครับยังไม่ผุเลยนะครับ ไม่ผุบันหลังไม่ผุแล้วก็มีเกียร์โลไฮซี่เกียร์ หนึ่งสองสามสี่ครับ หนึ่ง หนึ่งครับ สองครับ สามลงนี่ครับสี่ขึ้นนี่โอเค โลอีกสี่เกียร์ ครับ ดีครับดีครับ นิ่มหมดครับ ไม่มีผุครับ ยางข้างนี้ก็ดีครับนี่ครับ สวยงามครับ เพจยังอยู่ครับ แอล สองหกศูนย์สอง ครับ ตามนี้เลยครับ ยี่สิบหกแรงครับ สวยครับ วันนี้ก็สวยมีถลอกนิดๆหน่อยๆนะครับ เครื่องดีครับ พวงมาลัยนิ่มครับ หางหลังนิ่ม เกียร์สี่เกียร์ พี ดี โอ ก็สี่เกียร์ครับโอเค ครับ เครื่องติดง่ายครับ หางขึ้นลงดีครับ มีน้ำหนักหน่อยนะครับ ขึ้นลงดีครับ นิ่มเลยครับ หลังดีครับไม่มีผุครับ หลังก็ไม่มีผุครับ หกหมื่นแปดครับ สวยครับ เครื่องสวยเลยเจ้าของใช้รักษามากครับ เครื่องดีครับเปลี่ยนน้ำมันน้ำมันเครื่องให้แล้ว ไม่มีไอครับ มันมีรูระบายมันมีรูระบายนะครับดูข้างล่างก็ได้ไม่เปิดฝาก็ได้ครับ น้ำบนดีครับ ราคาหกหมื่นแปดครับพร้อมส่งครับ ตามนั้นครับ ครับ ฝากไว้อีกคันครับแบบนี้เลยครับ กับ KUBOTA L สองหกศูนย์สอง ตามนี้เลยครับ หกหมื่นแปดครับ สอบถามได้นะครับศูนย์เก้าห้าเก้าหกศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดอันนี้สวยจริงๆนะครับสวยเดิมๆมาจากบ้านครับโอ้โหคนใช้รักษามากรถไร่นะ ไม่ใช่รถนานะครับ รถไร่ครับขับดีครับ ตามนั้นครับ ฝากไว้คันครับศูนย์เก้าห้าเก้าศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดครับแบบนี้เลยครับ ขอบคุณครับ